เหนือจดใต้ไม่ว่าจะไกลหรือใกล้ เราจะไปด้วยกันเสมอล้อหมุน
อ้าวลองชิมดูดิอร่อยป่ะ
อ่ะนี่ครับ อันเนี้ยเดี๋ยวบอกก่อนว่าเป็นสูตรใหม่ของลุงก๋อยเลย
เป็นสูตรใหม่เป็นสูตรใหม่ อ่าอ่าอ่า
ยังไม่ได้วางขาย
ใช่
ผมจะชิมเป็นคนแรกๆเป็นคนแรกๆแรกเลย
ชิมไหมชิมเป็นคนแรกเลย
สวัสดีครับ พี่พลนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายของ อีซูซุสหภัณฑ์ออโต้เซลนะครับ วันนี้เราชาว อีซูซุไปกับสหภัณฑ์จะไป ที่ตลาดเจเจ ตลาดดังของเมืองกาญนะครับ มีร้านไก่อยู่ร้านหนึ่งได้ยินมาว่าอร่อยมากนะครับ และเก่าแก่แล้วจะไปดูกันว่า เป็นยังไง อ่ะสวัสดีครับลุงก๋อยสวัสดีครับ
นะครับ
ก็ลุงก๋อยนะครับ เป็นลูกค้าของอีซูซุสหภัณฑ์ก็ซื้อกับผมไปแล้วกันเนาะเสร็จแล้ววันนี้มาเยี่ยมร้านลุงก๋อยแล้วกัน อันเนี้ย ของเด็ด ไก่ทอดตลาดเจเจก็คือตลาดเจเจถ้าเกิดบอกกับคนเมืองกาญเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักหรอกนะครับเจเจนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอให้ลุงก๋อยบอกกับ ทางทางทางลูกค้านิดนึงว่าร้านลุงก๋อยตั้งอยู่ตรงไหนของเจเจนะครับผม
เราอยู่ ด้านท้ายของตลาดเจเจ ท้ายซอยท้ายซอย
ในซอย
ซอยซอยของกินอ่ะ
อ่า เปิดมากี่ปีแล้วลุงก๋อย
อ่า ก็ไม่ต่ำกว่าสิบห้าปีอ่ะ
ณที่แห่งนี้นะ แล้วเห็นบอกว่ามีสองสาขา แฟนขายอยู่ที่ไหนนะ
มีอ่าสองราคาก็มีตลาดชกโดยที่หนึ่ง
อ่าอ่าครับ ขายได้กี่โมงถึงกี่โมงครับลุง
อันนี้อันนี้ก็ ตั้งแต่สี่โมง
ครับ
ยันประมาณสี่ทุ่ม
ถ้ามาตลาดนี้ให้เขาถ้าเกิดให้เขาถามทางนี่บอกว่าไก่ทอดลุงก๋อยได้ไหม
ได้
นะ เพราะว่าผมไปเจอ
อ่า ไก่ทอดทวี
ทวี
ชื่อชื่อร้านเลย
แต่คนเขารู้จักลุงก๋อยกันเป็นส่วนใหญ่เออเพราะว่าผมไปเจอคนแถวบ้านผมก็อ้าวลุงก๋อยมาซื้อรถเหรอใช่อะไรประมาณนี้
ลุงก้อยก็ไม่ส่วนหนึ่งอ่า อ่าอ่า
ของลุงก๋อยมีราคาเท่าไหร่บ้างอะครับ
ก็มีตั้งห้าสิบ
อืม หมดทุกวัน
หมดทุกวัน
อืมไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
มีตั้งแต่ยี่สิบห้าถึงห้าสิบบาท
มีหยุดมีหยุด มีหยุดวันไหนบ้างไหม
ไม่มีไม่มีมีมีหยุดวันหนึ่งก็คือ
ไม่มีเลย
วันเสาร์ของสิ้นเดือน
เดี๋ยวพี่เดือนจะหยุดนะครับผมถ้า
จะจะหยุดหนึ่งวัน
ได้ก็
เฉพาะวันเสาร์
ลุงก๋อยเนี่ยเป็นลูกค้าอีซู นะครับใช้มากี่รายคันละตั้งแต่ดากงดากอนก็เคยมี
ใช่ คันที่ห้าค่ะคือคันนี้
อ่าซื้อกับซื้อกับทางศูนย์ผมเนี่ยสองคันสามคันละ
ซื้อซื้อที่ ทั้งหมดเลย
แล้วห้าคันเนี่ยนะ
ห้าคันจะซื้อที่นั่นแหละ
สหพันธ์หมดเลยโอ้ขอบพระคุณมากขอบพระคุณมากครับ
สว่าพันหมดแล้ว
เลยไม่กินแล้วพี่รสชาติ
นี่เรามาชิม โอเคโอเค
คุณมาไม่อร่อยไหมอะไร
ได้เลย
เออพี่ดูเลย
อืม
จิโต้เลย
กรอบดีครับ
ตีไก่นี่กรอบ ไม่ไม่แข็ง
จะมีนี่ด้วยพี่เครื่องใน
อืม เอาแล้วพอแล้ววิธี เออเอาแต่เฮี้ยนเลยเดี๋ยวก็อิ่ม
เอาไหนต่อ
เอาแล้วว่า
พี่ที่พูดด้วยนะอ่ะเดี๋ยวลองชิมเครื่องในต่อให้น้อง
นี่กลิ่นใช่ป่ะ
กึ่น
ดูแต่ก็เห็นไหมแต่เห็นไหมมากินตัวนี้ยืนเปิดดิ
กลิ่นลุงทวีเอ้ยไม่ใช่ กลิ่นร้านลุงทวี
ไปท้ายกล้องเลยเหรอ
ไม่อร่อยเลย โอเคเลยอ่ะวันนี้ผมพูดจริงๆนะเค็มกำลังดีไม่เค็มมากแล้วก็โอเคเลยอะครับโอเคโอเคไม่อร่อย
จริงดิ มายืนอยู่แล้วตั้งสิบห้าปีอยู่ที่นี่
แล้วก็ ไม่เหนียวด้วยบางทีผมกัดเข้าไป แล้วนี้อร่อยเลยครับอันนี้อันนี้อันนี้
เพิร์กินอะไร
ไม่ confirm เลย
ครับ ลุงก่อย
ลุงก๋อยรถเอาจนออก สองจุดสอง เกียร์ออโต้ไปนะครับเป็น cab เป็นยังไงบ้างประหยัดน้ำมันไหม
ประหยัดไหมประหยัดประหยัด
ประหยัดขับดีขึ้นไหม
ครับ
ไม่อืดหรือว่าอะไรไม่อืดอะเนาะ
ก็ดีไม่อืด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 
ถูกใจ
ก็ถือว่า
ตอบโจทย์
ตอบโจทย์ได้
อืมอืมได้ครับก็ยังไงก็ฝาก
เพราะเป็นคนตีนตีนหนักอยู่แล้ว
เท้า เท้าหนักนะครับผมก็สองจุดสองนี่คือโอเคเลย
<laughs> โอเค
ได้ครับผม
โอเค
A few moments later.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
คลิปเลยเรียกมา ลิ้นจระเข้
กินอะไรไม่รู้เรื่องกินอะไรลอยบด
ก่อนครับเปิดขอโทษนะเปิดก่อนครับอ่าใช่ครับ
ข้าวเหนียวไหมครับ
ครับ โทษครับ
ห้าสิบบาท
ได้หรอ
ติดไหม โอเค
เบียดเบียดหน่อย
อ้าวลองชิมดูดิอร่อยป่ะ
อ่านี่ครับอันเนี้ยเดี๋ยวบอกก่อนว่าเป็นสูตรใหม่ของลุงก๋อยเลยยังไม่ได้วางขาย
เป็นสูตรใหม่เป็นสูตรใหม่ อ่าอ่าอ่า ใช่ใช่
อันเนี้ยผมจะชิมเป็นคนแรกๆเป็นคนแรกๆแรกเลย
ชิมไหมชิมเป็นคนแรกเลย
แม่มันช่างหอมฉุย
แล้วแล้วเทปงานโน้น
เอาพูดตรงๆไหม
อ่าอ่า
อันเนี้ยเหมือน ที่มันแบบไม่กรอบอ่ะไอ้นี่พูดเรื่องจริงพูดเรื่องจริงพูดเรื่องจริง
อ่าอ่า
พูดเรื่องจริงมันเป็นมันจะมีอยู่สูตรหนึ่งที่มันไม่กรอบอ่ะ
อ่า
คล้ายๆกัน อันนี้พูดเรื่องจริงไม่ไม่ไม่ได้อวยนะ
ว่า อ่าอ่า
อืม
เอางี้พี่พี่ผลเอาพี่ชิมแล้วพี่ว่า
อ่า
อันเนี้ยกับอันเนี้ยอันไหนอร่อยกว่ากัน อันใหม่ละอันใหม่หรืออันเก่า
คนละแบบ ไม่ไม่คนละแบบอันนั้นมันจะกรอบ อันนี้แป้งมันจะไม่กรอบถูกป่ะ
ใช่
มันจะนิ่มๆจะอร่อยแล้วก็เนื้อไก่มันจะ จุยซี่หน่อยหมายถึงว่าไม่ไม่ไม่แห้งอันนี้อร่อยอร่อยอร่อย
ไม่แล้วสมมุติว่าถ้าต้องเลือกกินได้อย่างหนึ่งพี่จะกินไหนอ่ะ
ทุกอย่าง
ไม่ไม่สมมติว่าต้องเลือกหนึ่งอย่างต้องเลือกหนึ่งอย่างระหว่างที่พี่กิน
เลือกสิ
ผมชอบอันนี้
อยู่
ผมชอบอันนี้
จริงไหมเนี่ย
อ่า
จริงไหมเนี่ย
จริงจริงผมชอบอันนี้เพราะว่า
เออเออ มันนุ่ม
เอาพูดตรงๆไก่มันจะมีอยู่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 เมนูหนึ่งที่เป็นไก่ไก่ไก่ไม่กรอบ
มันนุ่มมันนุ่มเนื้อมัน
ไก่นุ่มอะไรเงี้ย
อ่าอันนี้เลย
ต้องอันนี้เลยเท่านั้น
ก็ นี่นี่
ใช่
ยังไม่ได้กินในนี้ในการชิ้นเนี่ย
อ่า
อันนี้อันนี้คือยังไม่ได้วางขาย
ยังยัง
เอ้ยโอเคเลยครับเนี่ยอันเนี้ยโอเคนุ่มๆเอ้ยผมไม่ได้อวยนะเรื่องจริงเรื่องจริง
อ่ะลุง ลุงก่อยบอก สูตรพี่ผลหน่อยอันนี้สูตรอะไร
ฮะ กินโค้กต่อได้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  อร่อยครับอันนี้อร่อยอร่อยอร่อย
เฮ้ยเฮ้ยเอากล้องมาทีนี้เอากล้องมาที
ก่อยเอาเอาสูตรให้พี่ผล
เอากล้องมาทีเอากล้องมาที
เนี่ย เนื้อไม่แห้งไม่อะไรเลยนิ่มมากเนื้อนุ่มมากโอเคเลยครับเนี่ย
แล้ว เออ เนี่ยมันมาจากตัวเนี้ย
ครับ ลุงมาเนี่ย ทำไมลุง ลุงเล่นผมแล้วเนี่ย
เอางี้ให้เลือกใหม่พี่จะกินนี้เลยพี่เอาดีๆพี่ ไม่เอาตลกนะ
ไม่ไม่คือส่วนตัว
ยังไม่ได้กินน้องยังไม่ได้กินน้อง
ไม่ ผมไม่ใช่ว่าอันนี้ในส่วนตัวแล้วผมชอบกินไก่นุ่ม
เออเออ
อ่าโดยส่วนตัวผมชอบกินไก่นุ่ม
เออ
ลุงเอา เค เอฟ ซี ผมมาลองแล้วมาลองภูมิแล้วเป็นไงล่ะโอ้โห ตายเลยเล่นมุกนี่ผมก็ตายแล้ว
ใช่
เดี๋ยวสับให้กินสักชิ้นหนึ่ง เนี่ยเราจะรู้ว่า
อ่าเดี๋ยวให้ ให้ลุงสับ
อันเนี้ยสับชิ้นเนี้ยไปกินสักชิ้นหนึ่ง
นี่ชิ้นนี้เท่าไหร่ครับ
จ่ายตังค์ไป
ห้าสิบบาท
เออ
ที่ประมาณสักสี่เท่าอะของชิ้น
เออผมก็เก่งเหมือนกันนะไอ้เรื่องกินนั้นยังรู้สึกไอ้นี่เออเก่งเก่งเก่งขออนุญาตขออนุญาตครับของครับ
เก่งเก่ง
อันนี้ของของลุงก๋อยแท้ๆเลยนะไม่มีอัมนะ
นี่แหละ นี่แหละสูตรนี้เลยแหละ
ไม่อัมแล้วเสียเสียหมดเลยเมื่อกี้อัมจะเละเทะหมดเลย
สูตรที่ขายมันอ่ะเออ อ่า
อันเนี้ยจะเป็นแบบอันนี้ผมพูดพูดแบบไม่ไม่ไม่อวยนะ
อ่า
เอาแบบจริงๆเลย จะเป็นแบบว่าไก่ทอดแบบไทยๆ คืออ่าพวก
โบโบราณโบราณเออ
อ่าใช้ พวก
บ้านบ้าน
พริกไทยถึง เครื่องเทศถึงอันเนี้ยโอเคแล้วเค็มกำลังดี
อ่า
ผมชอบรสร้านลุงตรงที่ว่า ร้านไก่ทอดที่อื่นที่ผมกินนะนะ
มันจะนัว
อันนี้เค็มโดดที่อื่นเค็มโดดโดดไปหมดเลยกินกินเปล่าๆต้องกินกับข้าวเหนียวแต่อันเนี้ยกินเปล่าๆได้
ถ้าทอดไอ้นี่ขึ้นมาไก่ชิ้นอ่ะ
อืม อันนี้เครื่องเทศถึง
อ่า อ่า
กินติดแล้วเครื่องเทศยังอยู่ในปากเลยอันนี้โอเคแล้วก็ หนังไก่อะเมื่อกี้ผมชิมไปไม่เค็มที่อื่นอะกินเค็มต้องกินกับข้าวเหนียวถึงจะโอเคอันนี้กินเปล่าๆได้ถ้าเกิดสมมติกินเหล้ากินเบียร์ไปเป็น
ไม่เค็ม
snack ได้เลยกินได้อันนี้โอเคครับผม โอเคโอเค เครื่องเทศเครื่องเทศแบบถึงมากนี่ ขนาดเนื้อผมไม่ได้กินไม่ได้กินหนังนะเครื่องเทศยังออกมาเลยอันนี้โอเคจริงครับลุงไม่ใช่
อ่าไม่ใช่สิ ถ้าเป็นเห็นอยู่นี่
หลอดแล้วใช่ไหมหลอดแล้วใช่ไหม
รอดเลย
โดนโดนเข้าไปทีเดียว อร่อยครับลุง
อ่า
แก๊งสนุกสนุกนะลุงก่อยไม่ได้
ใช่ใช่
แต่กลิ่นนะผมแนะนำนะนะผมเป็นคนไม่กินข้างในเลยผมบอกตรงๆไม่กินกลิ่นเลย
อร่อย
ไม่เหนียวแล้วก็ไม่เค็มอร่อยเลยครับกลิ่นแนะนำแนะนำแล้วที่สำคัญเลยร้านลุงก๋อยเนี่ย ผมบอกนิดนึงนะร้านลุงก๋อยนะ ราคาเนี่ยจับต้องได้ถูกไหมลุง
จับต้องได้
อ่าไม่ได้ไม่ได้แพงเวอร์เมื่อกี้ที่ผมกินไปกล่องแดงๆแล้วกันผมไม่อยากพาดพิงนะ กล่องหนึ่งซื้อของลุงได้อิ่มไปสองสามมื้ออ่ะหมายถึง
นี่มัน
กล้องกล้องเนี้ยเก้าสิบเก้าบาท
อืม อืม
คาดบ้านร้อย
ซื้อกล่องสีแดงๆมามาซื้อกล่องที่นี่นะครับกินได้อิ่มไปสองมื้อผมพูดเลยสองมื้อและสองคนด้วย นะครับราคาจับต้องได้แล้วก็ ของทำใหม่สดทุกวันนะอันนี้คือที่เห็นเยอะๆเนี่ยหมดนะลุงการันตีว่าหมดทุกวันนะไม่ใช่บอกว่าเอ้ยทำเหลือแล้วอันนี้ที่ทำเยอะๆเนี่ยหมดจริงๆนะครับไม่เหลือไม่เหลือสักวันเลย
หมดหมด หมด หมด ไม่เหลือ
มีแต่ไม่พอด้วย
หมดหมด
มีแต่ไม่พอด้วยผมย้ำคำหนึ่งนะครับก็ท่านใดอยู่แถวนี้เจเจก็แวะเข้ามาซอยอยู่ลึกนิดนึงนะครับแต่ของอะไรก็อยู่ข้างในนะครับ ขายมาแล้วสิบห้าปีย้ำว่าสิบห้าปีนะไม่ธรรมดานะครับอืมอันนี้อร่อยจริงอร่อยจริงผมการันตี
ขายตั้งแต่อนุบาลยันมหาลัย
นะครับ ก็ยังไงผมขอบพระคุณลุงก๋อยมากนะครับท่านใดสนใจมาตลาดเจเจอย่าลืมแวะนะครับไก่ทอดลุงก๋อยหรือว่าลุงทวีนะครับผมอยู่ท้ายตลาดเนาะ ได้ครับเดี๋ยว
ได้ตลอด
โอเคครับลุงไก่ขอบคุณมากครับผม